บทที่ 665 หุ่นเชิด 2 ท่านอาจารย์ระวัง ด้านหลังหลี่หยวนชิงหลิวเหวินและอีกสองคนยังคงมองดูอย่างตื่นเต้น ฉากการต่อสู้ครั้งใหญ่ทำให้หัวใจของพวกเขาเต้นรัว บางทีในอาณาจักรปีศาจทั้งหมดมีเพียงอาจารย์เท่านั้นที่สามารถบังคับมังกรดำให้ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ได้ ร่างหนึ่งแอร์วบวับข้ามแม่น้ำแสงสีทอง ข้างหลังเขามีสายฟ้าสีขาวอีกลูกหนึ่งแอร์วบขึ้นมา และทั้งสองก็ชนกันอย่างรุนแรงบนแม่น้ำแสงสีทอง การระเบิดอย่างรุนแรงกวาดแม่น้ำอย่างแรง แม่น้ำสีทองอันกว้างใหญ่ก่อตัวเป็นคลื่นสูงหลายสิบเมตร โดยมีการระเบิดเป็นศูนย์กลางพลุ่งพล่านไปทุกทิศทุกทาง ร่างสองร่างปรากฏขึ้นที่ปลายทั้งสองของจุดระเบิดหนึ่งเลลองลิอยู่เหนือแม่น้ำแสงสีทองจ้องมองไปที่หุ่นกระบอกที่ 36 ด้วยสายตาที่เร่าร้อน เดิมทีผลงานที่น่าภาคภูมิใจของไวบราวควรจะเป็นของเขาแต่ไวบราวนั้นตระหนี่เกินไปและไม่เต็มใจที่จะมอบมันให้กับเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่คาดคิดว่ามันจะตกลงมาที่หลี่หยวนชิงจริงๆและกลายเป็นผู้ช่วยของเขาในการจัดการกับเขา มังกรดำค่อยๆยกมือขึ้นเหนือหัวอย่างช้าๆ ตรงหน้าเขาน้ำในแม่น้ำแสงสีทองค่อยๆสูงขึ้นก่อตัวเป็นกำแพงสีทองระหว่างคนทั้งสอง มังกรดำสัมผัสได้ว่าโอกาสจากระยะไกลใกล้เข้ามาเรื่อยๆและไม่กล้าที่จะต่อสู้ต่อไปเมื่อหลี่หยวนชิงมาถึงมันก็สายเกินไปที่เขาจะจากไป ข้างหลังเขามีประตูสีทองปรากฏออกมาจากอากาศ มังกรดำไม่ลังเลที่จะเข้าไปในประตูสีทอง หลังจากผ่านประตูเข้าไปในที่สุดมังกรดำก็ถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอกในที่สุด อย่างไรก็ตามเมื่อเขาลืมตาขึ้นเขาก็รู้สึกถึงบางอย่างแปลกๆเขามองดูป่าไผ่โดยรอบอย่างระมัดระวัง แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะค่อนข้างคล้ายกับความทรงจำของเขา แต่ออร่าก็ยังถูกเปิดเผย ดวงตาของมังกรดำเบิกกว้างและกรงเล็บมังกรที่เพิ่งวางลงก็ถูกยกขึ้นและผลักไปข้างหน้าทันที ก๊าซสีดำสองเส้นอยู่ตรงหน้าเขาพวกเขาเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆและถูกกรงเล็บทั้งสองของเขาขวางไว้ มังกรดำเงยหน้าขึ้นมองหลี่หยวนชิงด้วยความไม่เชื่อ ภาพลวงตา เขาคิดว่าเขาหนีไปแล้วแต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ตระหนักว่าเขายังอยู่ในอาณาจักรปีศาจเขาไม่ได้กลับไปยังอาณาจักรอมตะ แล้วตอนนี้ประตูแห่งความเป็นอมตะคืออะไร เพื่อทำให้ภาพลวงตาของนิกายอมตะสวรรค์ดูเหมือนเป็นความจริง คนคนนี้แข็งแกร่งแค่ไหน หัวใจของมังกรดำค่อยๆจมลงสู่ห้องใต้ดินน้ำแข็ง หากเขายังคงมีทัศนคติที่สงสัยเมื่อเขาต่อสู้กับหลี่หยวนชิง ตอนนี้เขาถือว่าหลี่หยวนชิงจริงจังแล้ว เขาปฏิบัติต่อหลี่หยวนชิงราวกับเป็นมดจากอาณาจักรล่างมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามมดตัวนี้สามารถเล่นกับเขาได้จริงๆ โดยซุ่มโจมตีเขาตามเส้นทางหลบหนี และดึงเขาไปสู่อีกอาณาจักรหนึ่งได้สำเร็จ หลี่หยวนชิงมองดูมังกรดำใต้เท้าของเขาอย่างเย็นชา ข้างๆเขามีเด็กหนุ่มสองคนกระโดดออกมา เด็กน้อยสองคนที่ยังพูดไม่คล่องมาก่อน มีขนาดเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าหลังจากกลืนแกนอสูรเข้าไป ตอนนี้พวกเขาดูเหมือนจะอายุ8หรือ9ขวบแล้ว พวกเขายืนอยู่ข้างๆหลี่หยวนชิงและแอบย่อขนาดมังกรดำ เมื่อมังกรดำเห็นเพื่อนตัวน้อยทั้งสอง ม่านตาของเขาก็หดตัวเล็กน้อย ร่างกายวิญญาณ เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะสามารถเห็นร่างวิญญาณของสมบัติวิเศษในอาณาจักรเบื้องล่างได้จริงๆ นี่ไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่เพียงในโลกอมตะไม่ใช่หรือ หลี่หยวนชิงคนนี้มาจากไหน คุณพูดอะไร หลี่หยุนชิงโบกมือและมีรอยแตกปรากฏขึ้นที่อีกด้านหนึ่งของมังกรดำ หมายเลข36เดินตรงเข้ามาจากด้านนอก จ้องมองมังกรดำด้วยดวงตาที่ไร้ชีวิตชีวา เจ้าสารเลวอย่าบอกนะว่าคุณต้องการฆ่าฉันที่นี่จริงๆ จู่ๆมังกรดำก็ยิ้มกว้างปากของมันกว้างมากจนริมฝีปากของมันถึงหู หลี่หยวนชิงพยักหน้าเบาๆแล้วตอบ ในเมื่อเจ้าไล่ฉันมาจนถึงที่นี่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยเจ้ากลับไป จริงหรือ มังกรดำแซงทำเป็นสงบแล้วพูดว่าหนึ่งรู้จักมนุษย์อาวุโสของคุณถ้าฉันตายที่นี่คุณคิดว่าคุณจะยังปลอดภัยไหม หลี่หยุนชิงกำลังจะเคลื่อนไหวแต่จู่ๆเขาก็หยุดลงเมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูด คุณพูดอะไร คุณรู้ดีว่าฉันพูดอะไร ฉันไม่ชอบคนพูดมาก มังกรดำขมวดคิ้วเขาต้องการหยุดเวลาเพื่อให้พลังในร่างกายของเขาฟื้นตัวได้อีกสักหน่อย แต่หลี่หยวนชิงก็โหดเหี้ยมมากพอด้วยคำพูดที่ไม่เห็นด้วยหมายเลข 36 จึงได้ดำเนินการไปแล้ว Black Dragon Gathering ยกมือขึ้นและยอมจำนนเขามองไปที่หลี่หยวนชิงแล้วพูดว่า ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาจารย์ชิวหมิงมาก ถ้าคุณฆ่าฉันคุณคิดว่าเขาจะมีความสุขไหม ดวงตาของหลี่หยวนชิงขยับแม้ว่าเขาจะต้องการแสร้งทำเป็นว่าเขาไม่ถูกล่อลวงด้วยข่าวนี้ แต่ชื่อของชิวหมิงก็ทำให้เขาประทับใจอย่างลึกซึ้ง บุคคลผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้เคยนำเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปสู่อาณาจักรภายนอกยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เมื่อเห็นสิ่งนี้มังกรดำก็สงบลงทันทีเขารู้ว่าเขาจับจุดอ่อนของหลี่หยุนชิงได้ เด็กน้อยเมื่อเห็นว่าเจ้าแข็งแกร่งเพียงใด ฉันรู้ว่าเจ้าต้องมาจากนิกายมนุษย์ขนาดใหญ่เหล่านั้น นิกายที่มีชื่อเสียงที่สุดในบริเวณใกล้เคียงของฉันคือเมาใบยุนเมื่อพันปีที่แล้วอาจารย์ชิวหมิงเคยมีความผูกพันกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ของคุณ ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขายังคงพัวพันกันอยู่ หลี่หยวนชิงจ้องไปที่มังกรดำด้านล่างและครุ่นคิดอย่างเงียบๆ แล้วไงล่ะ ถ้าวันนี้คุณยอมปล่อยฉันไปเราก็จะแกล้งทำเป็นว่าไม่มีเรื่องเกิดขึ้น เมื่อฉันกลับมาฉันจะไม่พูดถึงคุณกับใครในนิกายของคุณอย่างแน่นอน จะไม่มีใครรู้เกี่ยวกับการติดต่อกับท่านอาจารย์ชิวหมิง หลี่หยุนชิงพบว่ามันยากที่จะเข้าใจคำพูดของผู้ชายคนนี้ คุณเป็นคนที่ทำชั่วในอาณาจักรล่าง ฉันต้องกังวลเรื่องอะไร จู่ๆมังกรดำก็ระเบิดหัวเราะออกมาและพูดอย่างภาคภูมิใจว่า เจ้าสารเลวเจ้ายังเล่นโง่กับฉันในเวลาแบบนี้อีกเหรอ เผ่าพันธุ์มนุษย์ของคุณเป็นเผ่าพันธุ์ขนาดใหญ่ที่มีน้ำใจ คุณสาบานมานานแล้วว่าจะไม่เข้าไปยุ่งในโลกเล็กๆของอาณาจักรเบื้องล่างเป็นการส่วนตัว คุณพูดเหมือนอยู่เหนือน้ำเลย คำพูดของหลี่หยวนชิงทำให้มังกรดำมีความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น เด็กคนนี้มาจากโลกอมตะอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่รู้มากนัก อย่างไรก็ตามหลี่หยวนชิงมั่นใจว่ามังกรดำแสดงท่าทีลับๆล่อๆและแน่นอนว่าไม่ได้เปิดกว้างมากนัก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ มังกรดำพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม คุณและฉันทำลับหลังพวกเขาไม่จำเป็นต้องบอกโลกอมตะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้ทุกคนในโลกอมตะรู้ จะดีกว่าไหมถ้าเราจบชีวิตลงที่นี่ หลี่หยุนชิงกอดอกไว้หน้าหน้าอกแล้วมองดูมังกรดำอย่างสบายๆ คุณอยากจะขอความเมตตาจากฉันแต่คุณหยิ่งมาก ฉันไม่ได้ขอความเมตตาฉันแค่เตือนคุณว่ามันไม่ดีสำหรับเราสองคนหากเรื่องนี้คลี่คลาย หลี่หยวนชิงหรี่ตาลงและเขาแซงทำเป็นกังวลขณะที่เขาเม้มริมฝีปาก เขาโบกมือและไล่หมายเลข 36 ออกไป มังกรดำรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เขามองไปที่หลี่หยวนชิงด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่า เจ้าหนูฉันรู้ว่าคุณเป็นคนที่รู้ภาพรวม ครั้งนี้ฉันจะยอมรับความพ่ายแพ้จากมือของคุณ ตราบใดที่คุณปล่อยฉันไปคุณจะมีสิทธิพูดเป็นครั้งสุดท้ายในอาณาจักรปีศาจ คุณต้องจ่ายเงินให้ฉันเพียง 30% ของหินวิญญาณทุกปี ลี่ยูอังกิ้งไม่คาดคิดว่าแบล็กดราก้อนจะทำการร้องขอเช่นนี้ในเวลานี้ คุณยังต้องการ 30% ไหม แน่นอน ฉันเลี้ยงดูอาณาจักรล่างเป็นการส่วนตัว ตอนนี้ฉันได้ทำให้คุณเป็นเจ้านายแล้ว ฉันก็มอบหน้าให้คุณมากพอแล้วมันสมเหตุสมผลแล้วที่จะรับ 30% ของหินวิญญาณของคุณ แล้วถ้าฉันไม่ตกลงล่ะ เมื่อเห็นการจ้องมองอย่างเย่อหยิ่งของลี่ยูอังกิ้งเพื่อนฟันมังกรดำก็พูดอย่างเย่อหยิ่ง ถ้าคุณไม่เต็มใจฉันจะรายงานเรื่องนี้ต่อศาลสวรรค์ เมื่อถึงเวลานั้นจะไม่มีใครกินอะไร ศาลสวรรค์ น่าสนใจ คุณเต็มใจหรือไม่ หลี่หยุนชิงโยนแท่นหินสีดำขึ้นไปในอากาศ เส้นด้ายนับพันร่วงหล่นจากแท่นหินแอร์และพันมังกรดำไว้แน่น ด้านหลังมังกรดำรอยแยกมิติจางๆก็ถูกด้ายสีดำรัดแน่นเช่นกัน คุณยังอยากวิ่งในเวลาแบบนี้อีกเหรอ สีหน้าของหลี่หยวนชิงเปลี่ยนเป็นเย็นชาและรัศมีของเขาก็เพิ่มขึ้นทันที จากนั้นไปลงนรก ตอนที่ 666 สังหารศัตรูที่แข็งแกร่ง บนแม่น้ำแสงสีทองหลี่หยุนชิงจับคอตัวของมังกรดำด้วยมือเดียวราวกับว่าเขากำลังลากลูกไก่ตัวเล็กๆ มังกรดำที่หยิ่งผยองจนเหลือทนได้กลายร่างเป็นร่างที่เย็นชาโดยสมบูรณ์ มันแขวนอยู่บนมือของลี่ยูอังกิ้งโดยไม่สามารถขยับได้ ด้านหน้าของเขามีรูที่มีรูปร่างผิดปกติ มันบิดเบี้ยวและรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วที่ช้ามากภายใต้ผลกระทบของพลังมิติ เมื่อหลี่หยวนชิงโจมตีจากสามด้านและโค่นมังกรดำลงไป เขาก็กำลังจะฆ่ามัน มังกรดำได้แยกจิตสำนึกของเขาออกจากร่างกายของเขา และเปิดช่องทางมิติเพื่อหลบหนีอย่างเข้มแข็ง ร่างกายที่เขาปลูกฝังมานานนับพันปีถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และเขาหนีกลับไปยังโลกอมตะด้วยความตื่นตระหนก เซียวเตียนมองดูศพที่แขวนอยู่บนมือของหลี่หยวนชิงด้วยสายตาที่เร่าร้อน มือเล็กๆของมันยังคงสัมผัสศพที่กระสับกระส่าย เมื่อเห็นเช่นนี้สปิริตชายก็มีความคล่องตัวมากขึ้นเขาเปิดปากแล้วกัดต้นขาของมังกรดำ หลี่หยวนชิงมองดูเพื่อนตัวน้อยทั้งสองอย่างช่วยไม่ได้ เด็กน้อยสองคนนี้มีสายเลือดของเผ่าพันธุ์ปีศาจอยู่ในร่างกายของพวกเขา เมื่อพวกเขาพบกับซากศพของสมาชิกกลุ่มที่ทรงพลังเช่นนี้ พวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานแรงกระตุ้นที่จะดูดซับความแข็งแกร่งของพวกเขาได้ นี่เป็นพลังงานทางจิตวิญญาณมากและแกนอสูรภายในก็สดมาก อย่างไรก็ตามเด็กน้อยสองคนนี้เพิ่งกลืนแกนอสูรไปไม่นานมานี้ หากเขาต้องมอบชุดร่างกายที่เต็มไปด้วยพลังจิตวิญญาณแก่พวกเขา หลี่หยุนชิงก็ยังกังวลเล็กน้อยว่าร่างกายของพวกเขาจะสามารถต้านทานมันได้ ด้านหลังเขาเสี่ยวหมานมาพร้อมกับลูกศิษย์ของเธอ อาจารย์เกิดอะไรขึ้น ลินแมนเพิ่งจะปักหลักลงกับพวกตัวเล็กๆเหล่านี้และรีบวิ่งไปหลิวเหวินและอีกสองคนยืนกรานที่จะมาด้วย ลินแมนไม่สามารถวิ่งเร็วกว่าพวกเขาได้ ดังนั้นเธอจึงทำได้แค่ไล่ตามพวกเขาไปพร้อมกับเพื่อนตัวน้อยสองคนเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาที่พวกเขามาถึงแม่น้ำก็สงบลงแล้วระหว่างทางมาที่นี่พวกเขาประสบกับคลื่นลูกใหญ่จนเกือบคว่ำพวกเขา นั่นมังกรดำไม่ใช่เหรอ ด้วยความตกใจฮูเทียนเหยียดนิ้วออกแล้วชี้ไปที่ศพที่แขวนอยู่บนมือของลี่ยูอังกิ้งเมื่อสักครู่นี้ไม่มีใครสนใจสถานที่นั้น มีเพียงออร่าที่เธอสัมผัสได้ตั้งแต่แรกเท่านั้น ในขณะนี้สายตาของทุกคนเปลี่ยนไปสู่มังกรดำในที่สุด เจ้าปีศาจผู้เย่อหยิ่งอย่างเหลือทนนี้ตอนนี้แขวนอยู่บนมือของลี่ยุนชิงเหมือนหนอน อาจารย์นี่มันเรื่องอะไรกัน ขอแสดงความยินดีอาจารย์ ขอแสดงความยินดีด้วยครับอาจารย์ หลิวเหวินคุกเข่าอย่างมีความสุขบนแท่นดอกบัวใต้ฝ่าเท้าของเขา และแสดงความยินดีกับหลี่หยวนชิง หยางเทียงกี้ก็คุกเข่าอยู่ข้างๆเช่นกันพวกเขาทั้งสองมองไปที่หลี่หยวนชิงด้วยความดีใจ ใครในอาณาจักรปีศาจทั้งหมดไม่รู้จักชื่อของมังกรดำ ตอนนี้มันถูกยึดแล้วนั่นไม่ได้หมายความว่าอาณาจักรปีศาจได้เปลี่ยนแปลงเจ้านายของมันจริงๆหรือ เสี่ยวหมานตั้งค่ารูปแบบการรวบรวมทรายที่นี่ แต่ท่านอาจารย์ไม่มีสถานที่ที่จะพึ่งพาแม่น้ำแสงสีทองได้ ถ้าเราจัดระบบที่นี่ฉันเกรงว่าจะสนับสนุนได้ยาก ทุกอย่างปกติดี เราจะโอเคกับฐานนี้ ขณะที่หลี่หยวนชิงพูดเขาก็หยิบแท่นบูชาวิญญาณออกมาและวางมันลงบนแม่น้ำแสงสีทอง แท่นบูชาปราบปรามวิญญาณขยายออกไปถึง10,000 ฟุตและตกลงบนแม่น้ำแสงสีทองราวกับเกาะเล็กๆ ท่านอาจารย์ไม่ต้องกังวลฉันจะเริ่มตั้งค่าเดี๋ยวนี้ สัตว์อสูรหลายแสนตัวรวมตัวกันที่ขอบทรายสีเหลือง มองเข้าไปในทะเลทรายอย่างกังวลใจ ตอนนี้พวกเขาหลุดพ้นจากการควบคุมและฟื้นคืนสติแล้ว อย่างไรก็ตามสัญญาณที่แรงมากจากทะเลทรายทำให้พวกเขาวิตกกังวลมาก สัญญาณนั้นเป็นสัญญาณความทุกข์ที่มังกรดำได้ส่งไปยังอาณาจักรปีศาจทั้งหมดก่อนที่เขาจะตาย เขาปรารถนาที่จะระดมพลังของสัตว์อสูรทั้งหมดในอาณาจักรปีศาจและใช้พลังนี้เพื่อเอาชนะลี่ยูอังกิ้งและทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ก่อนที่เขาจะเคลื่อนไหวร่างกายของเขาถูกทำลายโดยลี่หยวนชิง เหลือเพียงสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเท่านั้นที่จะหลบหนีด้วยความตื่นตระหนก สิ่งนี้ทำให้สัตว์อสูรที่อยู่รอบนอกไม่สบายใจอย่างมาก รัศมีอันตรายที่ปล่อยออกมาจากทรายไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการเข้าใกล้ แต่ความกังวลในใจของพวกเขากลับแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ช้างยักษ์ตัวหนึ่งที่มีหางหลายพันฟุตก็ส่งเสียงร้องคร่ำครวญ ในขณะนี้แรงดูดอันทรงพลังมาจากใจกลางทะเลทราย โดยดูดซับทรายสีเหลืองที่เต็มท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าความเร็วของทรายและหินที่กระจายออกไปด้านนอกจะช้าลงมาก แต่พวกมันก็ยังคงโจมตีสัตว์อสูรต่อไป ร่างของชายร่างใหญ่ตรงหน้าเขาดูเหมือนจะตามแรงดูดอันมหาศาลและถูกดึงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาหยั่งรากขาของพวกเขาลึกลงไปในดินและแทบจะไม่สามารถรักษาร่างกายให้มั่นคงได้ เมื่อสัตว์อสูรเห็นสถานการณ์เช่นนี้ พวกเขาก็ตกใจมาก เมื่อจิตสำนึกของพวกเขาถูกควบคุม พวกเขายังคงไม่เกรงกลัวและพุ่งไปข้างหน้า แต่ตอนนี้พลังที่ควบคุมพวกเขาได้หายไปแล้ว ความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดเข้าครอบงำความวิตกกังวลในใจขณะที่พวกเขาเคลื่อนตัวกลับไปอย่างเงียบๆ ด้วยการปรากฏตัวของสัตว์อสูรชุดแรก สัตว์อสูรที่เหลือก็กระจัดกระจายไปตามธรรมชาติเหมือนนกและสัตว์ร้าย ในท้ายที่สุดที่ขอบทะเลทรายเหลือเพียงไม่กี่พันคนเท่านั้น สัตว์อสูรขนาดมหึมายังคงรวมตัวกันที่นี่ พวกเขามองไปที่ศูนย์กลางอย่างไม่เต็มใจ แต่พวกเขาก็กลัวพลังอันยิ่งใหญ่นั้นเช่นกัน พายุทรายที่เต็มท้องฟ้าค่อยๆสงบลง ทรายดูเหมือนจะโตแล้วและไหลกลับไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นอีก ตอนที่ 667 สังหารศัตรูที่แข็งแกร่ง 2. ขอบแม่น้ำแสงสีทองเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การขยายตัวของทราย ในขณะนี้ทรายและหินจำนวนนับไม่ถ้วนหลั่งไหลเข้าสู่แม่น้ำแสงสีทอง สัตว์อสูรจำนวนมากติดตามทะเลทรายไปยังแม่น้ำแสงสีทอง พวกเขามองขึ้นไปและเห็นแท่นบูชาวิญญาณขนาดมหึมาที่ปกคลุมท้องฟ้า พลังมหาศาลจากด้านล่างของแท่นบูชาวิญญาณดูดทรายและหินทั้งหมดลงในแม่น้ำราวกับหลุมที่ไม่มีก้นลึก สัตว์อสูรต่างตกใจเมื่อมองดูเหตุการณ์ในกล่องใหญ่ พวกเขาลืมความวิตกกังวลที่เพิ่งรู้สึกไปแล้ว กระบวนการนี้รวดเร็วมากแม้ว่าทะเลทรายทั้งหมดจะกว้างนับหมื่นไมล์ แต่มันก็ถูกดูดซับด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก ในท้ายที่สุดทั้งหมดนี้ถูกซ่อนอยู่ในแท่นระงับวิญญาณ บนแท่นหินเสี่ยวหมานนั่งอยู่ตรงกลางแถวแสงสองดวงส่องสว่างอยู่ข้างๆเธอ แสงทางด้านซ้ายเชื่อมต่อกับด้านล่างของแท่นหิน และทรายสีทองและหินก็พุ่งออกมาจากด้านล่างอย่างต่อเนื่อง ทางด้านขวามือเป็นหลุมดำลึกทรายจากด้านล่างได้เข้าไปในหลุมดำนี้หมดแล้ว ช้าๆความเร็วของวงกลมทั้งสองวงขององค์การก่อตัวของแถวค่อยๆช้าลงและทรายและหินด้านล่างก็ถูกดูดซับ ผู้เชี่ยวชาญ ลินมานค่อยๆยืนขึ้นและโค้งคำนับให้หลี่หยวนชิงด้วยความเคารพ ทรายทั้งหมดถูกฉีดลงไปในแม่น้ำแอและมันสามารถค่อยๆเปลี่ยนเป็นดินจิตวิญญาณที่อุดมสมบูรณ์ได้ ใช้ได้ พวกเขาจะจัดการกับอีกฝ่ายอย่างไร เสี่ยวหมานมองไปที่สัตว์ปีศาจที่มารวมตัวกันตรงหน้าเธอ นี่ไม่ใช่ความผิดของพวกเขาอย่าไล่ตามพวกเขาอีกต่อไป ท่านอาจารย์ใจกว้างมากแต่ก็ดีที่พวกปีศาจมีน้ำใจมาก หากไม่มีมังกรดำพวกเขาจะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเราอย่างกลมกลืน บนกำแพงเมืองด้านตะวันตกของเมืองปิง มีการสร้างแท่นสูงตระหง่านบนหอคอยเมืองที่เจริญรุ่งเรืองที่สุด แท่นสูงนี้มีความสูงอย่างน้อย 3,000 เมตร ตรงไปสู่ก้อนเมฆโดยปกติจะไม่มีใครมองเห็นด้านบนของแท่นสูง ร่างใหญ่ถูกพันรอบแท่นทั้งหมด ร่างนี้มีสีดำสนิทและมีเกล็ดปกคลุมอยู่ กรงเล็บทั้งสี่ของมันฝังแน่นอยู่ในแท่นสูง มันคือมังกรดำ หลังจากที่หลี่หยวนชิงนำมังกรดำกลับมา มันก็กลายร่างเป็นรูปแบบดั้งเดิม นอกจากนี้เขายังสร้างแท่นสูงและฝังร่างที่เหลืออยู่ของร่างมังกรดำลงในแท่นสูงเพื่อปกป้องฝั่งตะวันตกของเมืองปิงตลอดไป นี่เป็นเพราะว่ามังกรดำมีขนาดใหญ่เกินไปหลังจากที่มันถูกแปลงร่าง ดังนั้นนี่จึงเป็นเพียงเวอร์ชั่นที่เล็กกว่าเล็กน้อยเท่านั้น ร่างกายของมันมีเพียง 30% ของร่างดั้งเดิม ถึงกระนั้นฉากนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้โลกตกตะลึง ลำดับมังกรดำสามารถเห็นได้ชัดเจนในทุกมุมของเมืองปิง แม้แต่ในถิ่นทุรกันดาร นี่เป็นสัญลักษณ์ของอดีตของเผ่าพันธุ์ปีศาจที่หายไปในอากาศ หลังจากที่ซอสอิมมอร์ทัลสังหารมังกรดำแล้วเขาก็มาถึงเมืองปิงและมอบร่างของมังกรดำให้กับเจ้าเมือง ชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งบอกกลุ่มคนงานที่อยู่รอบตัวเขาอย่างภาคภูมิใจเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าตำนาน ปราสาทได้สร้างเครื่องราชอิสริยาภรณ์มังกรดำและทำเครื่องหมายมังกรดำบนนั้นเพื่อเตือนปีศาจว่าพวกเขาจะไม่มีวันข้ามพรมแดนอีกต่อไป กลุ่มคนด้านล่างฟังอย่างตั้งใจและอดไม่ได้ที่จะพยักหน้า ซอสอิมมอร์ทัลนั้นน่าเกรงขามอย่างแท้จริงพวกเขาสังหารร่างอวตารของมังกรดำไปมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่พวกเขายังคงสามารถฆ่าร่างที่แท้จริงของมังกรดำได้ มังกรดำตัวนี้กดขี่มนุษย์พวกเรามานานเกินไปแล้ว เป็นการยากที่มันจะระบายความโกรธด้วยการตรึงเราไว้บนแท่นสูงนั้น จะโกรธเรื่องอะไรล่ะ ปลายดาบได้ฆ่าเขาไปแล้วร่างนี้ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเพื่อเตือนปีศาจ ไม่ฉันต้องปีนขึ้นไปบนแท่นนั้นและทำลายมังกรดำ คุณต้องพิจารณาเรื่องนี้รอบแท่นสูงมีการจัดขบวนอาเรทุกประเภท ทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นโดยปรมาจารย์ชั้นนำของอาเร่ฟอร์เมชั่นสคูลว่าฉัน คนคนนี้พูดไม่ออกทันทีเขาทำได้เพียงพูดตะกุกตะกักในขณะที่เขารั้งตัวเองและพูดว่า จากนั้นฉันจะเข้าไปในโรงเรียนค่ายอาเรนั้นและนั่งบนปรมาจารย์ค่ายอาเรที่ทรงพลังที่สุด จากนั้นฉันจะทำลายมังกรดำ ที่ด้านข้างชายหนุ่มที่มีใบหน้าอ่อนโยนเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่า คุณต้องการที่จะเป็นปรมาจารย์อาเรที่โดดเด่นที่สุดในเมืองนี้หรือไม่หนึ่งอย่าคิดว่าคุณจะมีความหวังเช่นนี้ในชีวิตนี้ ใครตะโกน ชายคนนั้นทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเขาหันกลับมาแล้วชี้หัวหอกไปที่เด็กที่นั่งอยู่ข้างๆ เจ้าตัวเล็กคนนี้ดูเหมือนเขายังเป็นวัยรุ่นเท่านั้น ใบหน้าของเขายังคงอ่อนโยน และมีวิญญาณที่กล้าหาญอยู่ระหว่างคิ้วของเขา อย่างไรก็ตามเขาจะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนตั้งแต่อายุยังน้อย นั่นคือคุณนะเด็กน้อยเกี่ยวอะไรกับคุณที่ผู้ใหญ่อย่างพวกเราคุยกันที่นี่ ชายหนุ่มหยิบชาแห่งจิตวิญญาณขึ้นมาอย่างอ่อนโยนแล้วพูดอย่างสงบการที่คุณคุยโม้ไม่ใช่เรื่องของฉัน มันเป็นเพียงธุรกิจของฉันที่จะกลายเป็นปรมาจารย์อาเรที่ทรงพลังที่สุดในเมืองปิง เจ้าหนูสิ่งนี้เกี่ยวอะไรกับคุณ คุณมีความเชี่ยวชาญในการสร้างอาเรด้วยเหรอ ฉันไม่เก่ง แม้ว่าหนึ่งจะไม่เชี่ยวชาญแต่หนึ่งคนรู้เพียงเล็กน้อย เด็กชายพยักหน้าเล็กน้อยและมองชายตรงหน้าด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ย โดยธรรมชาติแล้วชายคนนี้รู้สึกเขินอายที่ถูกคนตัวเล็กปฏิบัติอย่างดูหมิ่นเช่นนี้ แม้ว่าเพื่อนคนนี้จะตะโกนอย่างดุเดือด แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับจิตวิญญาณที่แท้จริงอีกด้วย ตอนนี้ระดับพลังวิญญาณในโลกปีศาจฟื้นคืนมามากกว่าครึ่งแล้ว มีพลังทางจิตวิญญาณมากมายให้ผู้คนฝึกฝน และความเร็วขององค์การปรับปรุงก็น่าประหลาดใจมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญระดับการเปลี่ยนแปลงวิญญาณเช่นนี้สามารถพบเห็นได้ทุกที่ เจ้าหนูเจ้ากล้าเกินไปคุณต้องมีความสามารถบางอย่างที่จะพูดอย่างหยิ่งผยอง คุณกล้าที่จะแข่งขันกับฉันหรือไม่ ทันทีที่ชายคนนั้นพูดสิ่งนี้เขาก็ทำให้ผู้ดูโดยรอบหัวเราะทันที เอาละคุณเจ้าดายุนอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณทางโรงไฟฟ้าอันดับสองกำลังรังแกเด็กสารเลวที่ยังคงมีกลิ่นนมของเขา คุณมีความสามารถแบบไหน ใบหน้าของชายคนนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดง แต่เขาพูดอย่างเฉยเมยว่า แล้วไงล่ะ เจ้าตัวเล็กคนนี้ยั่วฉันก่อนและอีกหนึ่งคนก็สอนบทเรียนให้เขาในนามของอาจารย์ของเขาเท่านั้น มีอะไรผิดปกติกับสิ่งนั้นเหรอ ขณะที่เขาพยายามจะพูดเล่นจู่ๆเด็กน้อยที่นั่งอยู่ที่นั่นก็ลุกขึ้นยืนและปรบมือให้เขาเล็กน้อย อาจารย์บอกให้ฉันไปฝึกข้างนอกหากคุณเต็มใจที่จะต่อสู้กับฉัน ฉันจะขอบคุณอย่างยิ่ง เจ้าดายุนตกตะลึงเขาไม่ได้คาดหวังว่าเด็กคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเขาจะกล้ายอมรับมันจริงๆ พวกเขาทั้งสองออกจากบ้านนาทีละคนและยืนอยู่บนสนามกีฬาที่สามารถมองเห็นได้ทุกที่ตรงหัวมุมถนน เจ้าสารเลวหนึ่งดูซิว่าเจ้ายังเด็กอยู่ฉันจะแสดงความเมตตาเมื่อถึงเวลา คุณชื่ออะไร ชายหนุ่มยกมือขึ้นเล็กน้อยแล้วแนะนำตัวเอง ฉันหลิวเหวิน ขอบคุณที่ปล่อยฉันไป ฉันคือเจ้าต้าหยุนหนึ่งจะใช้พลังของฉันเพียง 30% ในภายหลัง หนึ่งคิดว่าเป็นการดีกว่าสำหรับคุณที่จะทุ่มเททุกอย่าง อะไร เจ้าดายุนดูไม่พอใจ เขาต้องการให้โอกาสเจ้าตัวเล็กคนนี้ แต่เขาไม่คาดคิดว่าเจ้าตัวเล็กนี้จะเนรคุณขนาดนี้ คำพูดของเขาหยิ่งเกินไปเล็กน้อย เอาล่ะ ในเมื่อคุณไม่รู้ว่าอะไรดีสำหรับคุณ ฉันจะสอนบทเรียนให้คุณในนามของครูที่ไร้ค่าของคุณ การแสดงออกของลิวเวนแข็งทื่อและรอยยิ้มของเขาก็แข็งทื่อบนใบหน้าของเขา ไอ้สารเลวฉันมาแล้ว เจ้าดายุนตะโกนเสียงดังโดยถือมีดแมเชเต้ยาวสองจังด้วยมือทั้งสองข้าง และสับไปที่ไหล่ของลิวเวนด้วยความเร็วดุจสายฟ้า แม้ว่าบุคคลนี้จะเป็นคนหล่อแหลแต่ทักษะการใช้มือของเขายังไม่ดีเท่ามีดแมเชเต้ ในช่วงเวลาสั้นๆเขาอยู่ห่างจากหลิวเหวินไม่ถึง1 นิ้ว เจ้าดายุนเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีเขาคิดว่าเด็กคนนี้อย่างน้อยก็น่าจะรู้เทคนิคการซ่อนบางอย่าง เขาไม่คาดคิดว่าเด็กคนนี้จะไม่หลบเลย แม้ว่ากระบี่นี้จะไม่โดนหน้าของเขา แต่ก็เพียงพอที่จะฆ่าชีวิตเขา หลบเร็ว เจ้าดายุนโพล่งออกมา ข้างหลังเขาหลิวเหวินอีกคนก็ปรากฏตัวขึ้นในอากาศ มีดสั้นปรากฏขึ้นในมือของเขาและแทงที่หลังของเจ้าดายุน เมื่อหลิวเหวินได้ยินสิ่งนี้เขาก็หมุนดาบไปรอบๆเปลี่ยนเป็นด้ามและฟาดมันลงบนหลังของเจ้าต้าหยุนอย่างแรง เจ้าดายุนแทบจะหยุดรถที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้ แต่เขาได้รับบาดเจ็บหนักจากด้านหลังอีกครั้ง หลิวเหวินที่อยู่ตรงหน้าเขาหายตัวไปในอากาศ ข้างหลังเขาหลิวเหวินดูเย็นชา ในขณะเดียวกันเจ้าดายุนก็นอนอยู่บนเวทีด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า มองดูหลิวเวนด้วยความไม่เชื่อ คุณ ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณพูดตอนนี้คุณคงพิการไปแล้ว คุณเป็นใครกันแน่ ร่างของหลิวเหวินเปล่งประกายและหายไปจากเวที หายเข้าไปในฝูงชนบนถนน เขามีตราสัญลักษณ์บนร่างกายของเขา เขาเป็นผู้เข้าแข่งขัน Array Master Competition ตอนที่ 668 การแข่งขันระดับปรมาจารย์อาเร การแข่งขัน Array Master ที่เรียกว่าเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของ Array Master ที่จัดขึ้นร่วมกันระหว่างสามเมืองใหญ่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ สถานที่จัดการแข่งขัน Array Formation Master อยู่ใต้แท่นสูงตระหง่านในเมืองปิง Order of the Black Dragon กลายเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับกาตาคอม Array Master แม้ว่าจะเป็นเวลา 3 ปีแล้วนับตั้งแต่มีการก่อตั้ง Order of the Black Dragon แต่ตำนานของ Sword Immortal ที่สังหาร Black Dragon ก็ยังคงวนเวียนอยู่ หลิวเหวินกำลังเดินอยู่บนถนนของปิงเฉิงด้วยสีหน้าตื่นเต้น นี่เป็นปีแรกที่เขาทิ้งเจ้านายและออกไปผจญภัยข้างนอก เขาไม่คิดว่า1ปีจะผ่านไปเร็วขนาดนี้ หลังจากผ่านไป1ปีปิงเฉิงดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก ในช่วงไม่กี่ปีที่อาจารย์อยู่ที่นี่ เขาได้สร้างเมืองปิงให้เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่ง เมื่อรวมกับรูปแบบต่างๆที่เสี่ยวหมานได้สร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน เมืองปิงไม่ได้เป็นเพียงอาคารสูงที่ดูเหมือนเมื่อมองเผินๆ หลิวเหวินมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน เขาประทับใจกับสถานที่ที่คุ้นเคยและสถานที่ใหม่ๆ ในขณะนี้โทเค็นที่ห้อยอยู่บนเอวของเขาสั่นเล็กน้อย ผู้เข้าร่วมทุกคนโปรดมุ่งหน้าไปยัง portal ที่ใกล้ที่สุดไปยังจุดรวมตัวทันที ข้อความสั้นๆปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเขา หลิวเหวินเดินอย่างรวดเร็วและออกจากถนนที่พลุกพล่าน เขาเข้าไปในซอยเล็กๆด้านข้างหลังจากนั้นไม่กี่เลี้ยวเขาก็มาถึงซอยที่ห่างไกลมาก มีวัสดุที่ถูกทิ้งร้างกองอยู่ในตรอกห่างไกลแห่งนี้ ดูเหมือนว่ามันถูกทิ้งร้าง หลิวเหวินลดปีกหมวกลงแล้วเดินเข้าไปในตรอกอย่างระมัดระวัง เขาเดินไปได้เพียงสองก้าวก็ทันใดนั้นม่านแสงรูปประตูก็สว่างขึ้นบนผนังเก่าแก่ทางด้านซ้ายของเขา หลิวเหวินมองไปรอบๆลดศีรษะลงแล้วเข้าไปในหน้าจอ ฉากเปลี่ยนไปและตรอกมืดมนก็หายไปกลายเป็นป่ากว้างใหญ่ เสียงนกร้องดังก้องไปทั่วป่าและเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ก็เช่นกัน หลังจากที่หลิวเหวินมาถึงเขาก็พบต้นไม้ที่ใกล้ที่สุดทันทีและเอนตัวพิงต้นไม้เพื่อสังเกต หลังจากฝึกฝนมานานกว่า1ปีเขาได้พัฒนาความสามารถในการโต้ตอบที่เฉียบแหลม แม้ว่าป่าแห่งนี้จะมีอยู่จริงมาก แต่หลิวเวนก็ไม่ใช่ชายหนุ่มธรรมดาอีกต่อไป เขามีแท็กหลักระดับ7อยู่บนตัวเขา ซึ่งไม่ใช่เรื่องตลก นี่คือรูปแบบของเสี่ยวหมาน เฮ้คุณแสดงตัวได้ไหม ทันใดนั้นก็มีเสียงมาจากเหนือศีรษะของหลิวเหวิน หลิวเหวินเอียงร่างของเขาและเงยหน้าขึ้นมองจากด้านข้างของต้นไม้ ใบหน้าครึ่งหนึ่งของเขาถูกเผยให้เห็นในหลังคาหนาทึบ และดวงตาทั้งสองข้างของเขาจ้องมองไปที่หลิวเหวิน ฉันขอทราบได้ไหมว่าเพื่อนนักพรตเต๋าคนนี้มาจากไหน ฉันชื่อหลิวชาโอคองจากซีซิตี้เบส ฉันชื่อหลิวเหวินเป็นปรมาจารย์ด้านการจัดทัพพเนจรในถิ่นทุรกันดาร นั่นก็คือพี่หลิวเหวินยินดีที่ได้รู้จัก ชายคนนั้นกระโดดออกจากมงกุฎต้นไม้และตกลงไปบนกิ่งไม้หนาทึบ คนนี้อายุประมาณ30ปีเขามีใบหน้าที่ซีดเซียวคิ้วหนาและดวงตาโตเขาดูกล้าหาญ ยินดีที่ได้รู้จัก หลิวชาโอคองยิ้มให้หลิวเวนแล้วพูดว่า พี่ชายโปรดอย่าเข้าใจผิดเมื่อกี้มีหนึ่งซ่อนอยู่ที่นี่และสังเกตเห็นว่ามีคนเคลื่อนย้ายมาที่นี่ จึงมีหนึ่งสังเกตเล็กน้อยนั่นคือวิธีที่ฉันได้ที่อยู่ของคุณ หลิวเหวินพยักหน้าเบาๆเขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดอะไรอีกเขาไม่ชัดเจนมากนักเกี่ยวกับกฎเฉพาะขององค์การแข่งขันอาเร่มาสเตอร์ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการทำให้สิ่งต่างๆซับซ้อน ฉันยังมีงานต้องทำอยู่ดังนั้นฉันจะออกไปก่อน หลิวเหวินหันหลังกลับและกำลังจะจากไป เมื่อเห็นสิ่งนี้หลิวชาโอคองก็กระโดดลงจากต้นไม้ทันทีและตกลงไปด้านหลังหลิวเวน สหายดิสโปรดรอสักครู่ข้อความบอกให้เรารีบไปรวมตัวกันที่จุดรวมตัว แต่ไม่ได้ระบุว่าเราควรไปรวมตัวกันที่ไหน โทเค็นหยกนี้ไม่แสดงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใดๆเช่นกัน หลิวเหวินถูกหยุดเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วตอบ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่ผิดที่จะเข้าไปข้างใน ฉันเห็นหลิวชาโอคองใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่หลิวเวนกำลังพูดและเดินเข้ามาหาเขาเขาเดินตามหลังหลิวเหวินไม่ถึง20ฟุต ฉันเห็นสัตว์อสูรมากมายที่นี่และหลายตัวก็ทรงพลังทำไมคุณกับฉันไม่ไปด้วยกันเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุล่ะ หลิวเวนกำลังจะปฏิเสธเมื่อเห็นหลิวชาโอคองเดินมาหาเขาแล้วพูดว่า ฉันเห็นน้องชายคนนั้นคุณไม่แก่แต่การฝึกฝนของคุณก็ไม่เลวคุณต้องได้รับการสอนจากครอบครัวที่มีชื่อเสียง ฉันเกรงว่ามันต่ำต้อยเกินไปที่จะบอกว่าคุณเป็นคนพเนจรในถิ่นทุรกันดาร3 ปีที่แล้วหลิวเหวินยังไปไม่ถึงอาณาจักรถ้ำสวรรค์ด้วยซ้ำ ตอนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับ Spiritualization Realm ระดับที่ 6 มันก็แค่เรื่องบังเอิญ ถ้ามีเรื่องบังเอิญมากมายคงจะดีมากถ้าพี่ชายช่วยแนะนำฉันสักหนึ่งหรือสองอย่างให้ฉันได้ ขณะที่ลิวชาโอคองพูดเขาก็เปลี่ยนหัวข้อและมองไปในทิศทางของส่วนลึกของป่า ฉันศึกษาสถานที่นี้มาระยะหนึ่งแล้ว เมื่อเรามุ่งหน้าไปในทิศทางนั้น ออร่าของสัตว์อสูรก็ค่อยๆหนาแน่นขึ้น มันควรจะเป็นพื้นที่หลัก ลิวชาโอคองพูดและกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ศูนย์กลาง แต่ลิวเวนยืนอยู่ข้างหลังเขาโดยไม่ขยับ ลิวชาโอคองก้าวไปสองก้าวแล้วหยุดกระทันหัน เขามองไปที่หลิวเหวินซึ่งยังอยู่ข้างหลังเขาแล้วยิ้ม พี่ชาย คุณกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมคุณไม่จากไป ตอนนี้คนอื่นๆอาจจะมาถึงจุดรวมตัวแล้วแต่เรายังไม่ได้แตะหัวเลยถ้าเราไม่รีบกลัวจะตามไม่ทัน ตอนที่ 669 การแข่งขันอาเรมาสเตอร์ 2 หลิวเหวินจ้องมองเขาอย่างเย็นชาและพูดอย่างไร้อารมณ์ คุณต้องการอะไร คุณหมายถึงอะไรฉันต้องการทำอะไร ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะพบกับใครสักคนที่มีอาชีพเดียวกัน หากเขาพลาดไปเขาอาจจะไม่สามารถหาใหม่ได้อีก ขณะที่หลิวเส้าคงพูดดูเหมือนเขาจะรู้สึกว่าคำพูดของเขาไม่น่าเชื่อเพียงพอ ดังนั้นเขาจึงกล่าวเสริมว่า พวกเราส่วนใหญ่อาเร่มาสเตอร์ไม่แข็งแกร่งในด้านร่างกายความสำเร็จการมีเพื่อนเพิ่มเติมหมายถึงการดูแลเป็นพิเศษ นี่เป็นเรื่องปกติเช่นกันพี่ชายคุณไม่กังวลเกินไปสักหน่อยเหรอ หลิวเหวินจ้องมองเขาอย่างเย็นชาและเตือน คุณอยู่ในระดับที่ 8 ของขอบเขตจิตวิญญาณเท่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของคุณเองในป่าเช่นนี้ ฉันแนะนำให้คุณอย่าติดตามฉันอีกต่อไป ไม่เช่นนั้นคุณจะรู้ผลที่ตามมา หลังจากพูดสิ่งนี้แล้วเขาก็รีบวิ่งไปอีกทางหนึ่ง เขาปล่อยให้ลิวชาโอคองยืนอยู่ที่นั่นอย่างช่วยไม่ได้ ลิวชาโอกงมองไปที่ร่างของลิวเวนในระยะไกลและค่อยๆหายไปในระยะไกลสุดท้ายเขาก็หายตัวไปบนต้นไม้การแสดงออกที่ทำอะไรไม่ถูกของเขาจากเมื่อก่อนถูกแทนที่ด้วยการแสดงออกที่โกรธ พื้นผิวของต้นไม้ที่ดูธรรมดาข้างๆเขาเริ่มบิดเบี้ยวอย่างไม่สม่ำเสมอ จริงๆแล้วมีคนคลานออกมาจากเปลือกไม้เรียบๆ ต้นไม้ที่เดิมทีมีความกว้าง3 คอนะมีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่ถึงครึ่งเมตรหลังจากที่ชั้นผิวหนังหลุดออก คนนี้อ้วนมากเขามีหัวอ้วนหูใหญ่และพุงใหญ่ด้วยรูปร่างเช่นนี้จึงไม่น่าแปลกใจที่เขาจะต้องมีต้นไม้ใหญ่มาขวางกั้นเขา คุณงุ่มง่ามเกินไปคุณถูกค้นพบโดยคนตัวเล็กเช่นนี้หนึ่งคิดว่าคราวหน้าฉันจะทำแบบนี้ดีกว่า หลังจากที่ชายคนนั้นออกมาเขาก็สะบัดเศษไม้บนร่างกายของเขาออก และมองดูลิวชาโอคองด้วยความไม่พอใจ เพื่อให้รัศมีของเขาคล้ายกับต้นไม้ใหญ่มากขึ้น เขาได้เพิ่มเศษไม้จำนวนมากให้กับร่างกายของเขาเป็นพิเศษ การแสดงออกของลิวชาโอคองน่าเกลียดมากในขณะที่เขาตอบอย่างไม่มีความสุข เด็กคนนั้นระมัดระวังเกินไปหนึ่งอย่าคิดว่าการปลอมตัวของคุณดีนัก เป็นไปได้อย่างไร ตอนนี้เมื่อเขาอยู่ห่างจากฉันเพียง100 ฟุต เขาไม่โต้ตอบเลยแม้แต่น้อย ลืมมันซะอย่าพูดถึงเรื่องไร้ประโยชน์แบบนั้นดีกว่า ฉันเห็นว่าเด็กคนนี้มีเอกลักษณ์ที่ไม่ธรรมดา ก่อนที่เราจะพาเขาออกไปฉันเชื่อว่าเราจะได้สิ่งดีสิ่งดีมากมายจากเขา เขามีการเพาะปลูกตั้งแต่อายุยังน้อย เขาไม่สามารถเป็นลูกศิษย์ของผู้มีอำนาจบางคนได้ หากเป็นเช่นนั้นเราจะไม่กล้ายุยุเขา ลิวชาโอคองมองดูคนอ้วนด้วยความรังเกียจและพูดว่า หงชานคุณกลัวไหม มีอะไรต้องกลัว หงซานรีบพูดว่า ฉันทำสิ่งนี้เพื่อประโยชน์ของคุณ หากมีเหตุการณ์สำคัญอยู่เบื้องหลังเด็กคนนี้จริงๆ เราทั้งคู่ก็จะไม่สามารถทนต่อผลที่ตามมาได้ อย่างไรก็ตามฉันหนีไปแล้วแต่คุณยังต้องกลับมาที่นี่ ลิวชาโอคองมองเขาอย่างเย็นชาแล้วพูดว่า จากนั้นทุกอย่างก็สงบลงฉันไม่กลัว สิ่งที่คุณกลัว ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้ก็จะจัดการได้ง่าย หากเราสามารถขุดสมบัติจากเขาได้จริงๆ การเดินทางครั้งนี้ก็จะไม่สูญเปล่า ไม่ว่าในกรณีใดตราบใดที่ฉันให้โทเค็นแก่เขาเขาก็จะหายไปจากมิตินี้หลังจากที่เขาจากไปก็ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไร หลังจากที่ทั้งสองคำนวณเสร็จแล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจและติดตามหลิวเหวินอย่างระมัดระวัง ป่าแห่งนี้กว้างใหญ่มากยิ่งหลิวเหวินเดินมากเท่าไรเขาก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติมากขึ้นเท่านั้น ข้อความระบุชัดเจนว่าควรรวมตัวกันที่จุดชุมนุม อย่างไรก็ตามเขาจากไปนานแล้วและไม่ได้รับข่าวสารใหม่ใดๆ นอกจากนี้เขายังไม่เห็นข้อมูลใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับจุดรวมพลเลย เซียวหมานะมีความพิถีพิถันในงานของเธอ และอาเรที่เธอสร้างขึ้นก็พิถีพิถันและพิถีพิถันเช่นกัน มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเธอที่จะทำผิดพลาดระดับต่ำเช่นนี้ ลิวเวนเรียนกับลินแมนมาเป็นเวลานานดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับวิธีสร้างอาเรของลินแมนเป็นอย่างดี ด้วยระดับอุปัชฌาย์ของรัฐเมื่อมีก้าวแรกก็ต้องมีก้าวต่อไปอย่างแน่นอน มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะจบเรื่องแบบนั้นโดยไม่พูดอะไรสักคำ จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ในขณะที่เขารู้สึกงุนงงโทเค็นหยกที่เอวของเขาก็เปล่งประกายด้วยแสงสีแดง หลิวเหวินรีบถอดมันออก ในไม่ช้าแสงสีแดงบนสัญลักษณ์หยกก็หยุดลง อย่างไรก็ตามจู่ๆเสาไฟสีแดงก็ชนกับหลิวเหวิน เสาแสงสีแดงเป็นเหมือนเสาสวรรค์ยืนอยู่ที่นั่นอย่างไม่ย่อท้อ สัตว์ประหลาดหินสีดำสนิทค่อยๆลงมาจากยอดเสาแห่งแสงใช้เวลาไม่นานก็มาถึงหน้าหลิวเหวิน หลิวเหวินมองดูสัตว์ประหลาดสีดำด้วยความสับสน ขณะที่เขาสงสัยว่าสิ่งนี้สามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง ทันใดนั้นแสงสีแดงสองดวงก็สว่างขึ้นในดวงตาของสัตว์ประหลาดหิน ราวกับอัญมณีสีแดงส่องแสงสองดวง แสงสีแดงกระทบร่างกายของหลิวเหวิน เผยให้เห็นรัศมีที่อันตรายอย่างยิ่ง ไม่ดี หลิวเหวินประมาทเล็กน้อยเมื่อเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่อันตราย เขาก็รีบหลบไปด้านข้างอย่างไรก็ตามแสงสีแดงที่ยิงออกมาจากสัตว์ประหลาดหินยังคงเล็มขนของเขาและทำให้เกิดรอยบนเสื้อผ้าของเขา หลิวเหวินมองดูผีหินด้วยความสับสน อย่างน้อยที่สุดผู้ชายคนนี้มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับนักศิลปะการต่อสู้ระดับจิตวิญญาณขั้นที่ 8 หุ่นเชิดที่ทรงพลังเช่นนี้ได้มาถึงที่นี่แล้ว ซิสเตอร์เซียวหมานพยายามทำอะไร หลังจากที่สัตว์ประหลาดหินพลาดการโจมตี มันก็ไม่หยุดแต่มันขยับร่างกายแทนร่างกายของมันดูไม่คุ้นเคยแขนและขาของเขาต้องหมุน2-3ครั้งก่อนที่เขาจะชินกับมันได้ช้าๆ หลังจากการโจมตีครั้งแรกสัตว์ประหลาดหินไม่รีบเร่งที่จะปล่อยคลื่นแสงที่สองแต่มันกลับเข้ามาหาหลิวเหวินอย่างช้าๆและรักษาระยะห่างจากเขา30 ฟุตและหมุนวนรอบตัวเขาอย่างช้าๆ เมื่อมองดูความเคลื่อนไหวในการต่อสู้ของเขา เขาดูเหมือนคอนมีชีวิตขาและเทคนิคของเขาไม่ต่างจากคอนมีชีวิตจริงๆ หลิวเหวินหยิบไม้สั้นสีดำออกมาจากห้องเล็กๆท่อนสั้นสีดำถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายอันวิจิตรมากมาย เขาใช้มือทั้งสองจับปลายทั้งสองของไม้สั้นแล้วบิดไปในทิศทางตรงกันข้าม ทันใดนั้นแท่งสั้นสีดำสนิทก็ขยายจากด้านในออก เปลือกนอกของมันแตกกระจายและขยายออก เปล่งแสงออกมาข้อความจำนวนมากวิ่งออกมาจากร่างกาย ทีละข้อความโดยเกาะติดกับพื้นใกล้ๆโดยมีหลิวเหวินเป็นศูนย์กลาง แกนอาเรชนิดนี้เป็นเครื่องมือจัดเก็บอาเรเวทมนต์ที่มีประโยชน์มาก มันถูกสร้างขึ้นโดยเสี่ยวหมานจากหนังสือโบราณและจากนั้นก็ปรับให้เหมาะสม ตอนนี้ถือได้ว่าเป็นเครื่องมือเวทมนต์ทั่วไปที่ปรมาจารย์อาเรพกติดตัวไปในโลกปีศาจ คุณภาพไม่สม่ำเสมอโดยธรรมชาติมีทั้งดีและไม่ดีบ้างอย่างไรก็ตามว่ากันว่าเปลือกของแท่งอาเรที่ดีที่สุดนั้นถูกสร้างขึ้นจากออบซิเดียนอย่างแน่นอน ในเวลาเพียงชั่วครู่หลิวเหวินได้สร้างอาเรที่เรียบง่ายไว้ข้างตัวเขา สัตว์ประหลาดหินนั้นบังเอิญอยู่ที่โหนดใดโหนดหนึ่งที่ส่องแสงสีแดง อย่างไรก็ตามสัตว์ประหลาดหินไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติใดๆแต่มันกลับเงยหน้าขึ้นและตบหน้าอกก่อนที่จะก้าวหนักไปทางหลิวเหวิน หลิวเหวินอยู่ที่ศูนย์กลางขององค์การก่อตัว คุกเข่าลงบนพื้นเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นและจ้องมองไปที่สัตว์ประหลาดหินด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ สัตว์ประหลาดหินดูเหมือนเดินช้ามาก แต่จริงๆแล้วทุกย่างก้าวดูเหมือนจะทำให้พื้นสั้นลง ความเร็วของมันก็เร็วมากเช่นกัน แป๊บเดียวก็เกือบจะถึงแล้ว อย่างไรก็ตามในขณะนี้ร่างของลิวเวนก็ถอยไปมากรักษาระยะห่างระหว่างทั้งสองไว้ ไม่ว่ามอนสเตอร์หินจะพยายามแค่ไหน ตำแหน่งของพวกเขาในแถวก็ไม่เปลี่ยนแปลง สัตว์ประหลาดหินตัวสั่นสะท้านกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน มันเหวี่ยงหมัดไปในอากาศที่ว่างเปล่าจนเกือบจะล้มลง คำราม สัตว์ประหลาดหินส่งเสียงคำรามต่ำ และทันใดนั้นก็ยืดหมัดออกไปเพื่อฟาดที่เท้าของมัน ทำให้เกิดรอยแตกในการเชื่อมต่อของอาเรด้านล่าง